สวัสดีครับทวี ศรีมูล คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ การที่เราเผาถ่าน แล้ว ไม้ไหม้ไม่สุกหรือว่า ไหม้เป็นถ่านไม่หมด เหลืออยู่ก้นเตา เป็นเพราะสาเหตุอะไรบ้าง ครับ อันดับแรกครับ เราจะต้องศึกษาขั้นตอนเกี่ยวกับ การเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันเสียก่อนว่า ระบบ การเผาไหม้นั้นเป็นอย่างไร ระบบการเผาไหม้ของเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นจะไหม้ข้างบนลงข้างล่าง การไหม้ข้างบนลงข้างล่าง เราจะต้องทำอย่างไร ทำได้ดังนี้ก็คือ ไม้ที่อยู่ข้างล่าง เราจะต้อง ผ่าให้เล็กหรือว่านำไม้เล็กลงไปก้นเตาเสียก่อน แล้วก็ไล่ตามลำดับขึ้นมาเป็นชั้นๆ จากไม้เล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ในส่วนที่ชั้นที่สามก็ เพิ่มขึ้นมา ในส่วนที่สี่ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือช่วงปิดเตาเราก็จะใส่ไม้ใหญ่หน่อย ไม้ใหญ่ในที่นี้ ก็อย่าให้เกินสี่นิ้วครับ ถ้าห้านิ้วเราควรผ่า ตัวนี้คือใหญ่สุดแล้วครับนะ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการเผาไหม้ว่าเป็นอย่างไร อย่างที่ผมได้บอกไว้ว่าการเผาไหม้ของเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นจะไหม้ข้างบนลงข้างล่าง ถ้าเรานำไม้เล็กใส่ข้างบน ไม้เล็กก็จะไหม้ก่อน นะ ถ้าเรานำไม้ใหญ่ใส่ข้างล่าง ไม้ใหญ่ก็จะไหม้สุดท้ายถ้าไม้ใหญ่ไหม้สุดท้ายนั้น การเผาไหม้ด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นก็จะ ใช้เวลานาน ไม้ส่วนที่เป็นไม้เล็กอยู่ข้างบนก็จะ กรอบ หรือว่า แตกยุ่ยง่ายแบบนี้ครับนะถ้าเรานำไม้เล็กใส่ การนำไม้ใหญ่ใส่นั้นก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือก็ค่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้ความร้อนอยู่ข้างบนสูงสุดแล้วบนฝาเตา หลังจากนั้นไม้ใหญ่ไหม้หมดแล้วก็จะ ไล่ตามลำดับไม้ที่เราใส่ลงมาเป็นชั้นๆๆไป อันนี้แหละที่สาเหตุถึงว่า เราจะต้องเรียงไม้ให้ถูกต้อง ตามขั้นตอนที่ผมได้บอกไว้ ส่วนไม้เล็กอยู่ก้นเตาเมื่อไม้ใหญ่ไหม้หมดแล้วนะ ไม้เล็กก็จะไหม้ง่ายแล้วก็จะใช้เวลาสั้นลงแบบนี้ครับ ต่อมา หลังจากที่เราเรียงไม้ได้ถูกต้องแล้ว เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเผาหรือกระบวนการเผานั่นเอง ขั้นตอนการเผานั้น เราจะต้องใช้เตาอยู่สองระบบก็คือ เตาจุดด้วยน้ำมัน แล้วก็เตาจุดด้วยฟืน ในที่นี้ผมก็จะพูดคุยเรื่องเตาจุดด้วยฟืน เตาจุดด้วยฟืนนั้นมีหลายอย่างนะ อย่างเช่น เตาจรวดบ้าง เตาจรวดด้วยใช้ พัดลม เตาจรวดไม่ใช้พัดลม นะจะเป็นเตาชีวมวล หรือว่าจะเป็นเตาแบบเตาดินเตา เอฟ ห้า อี แบบผมที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ในส่วนนี้ผมก็จะมาพูดคุยเรื่องเตา เอฟ ห้า อี ที่ผมใช้อยู่ประจำปัจจุบันครับนะ ว่าเป็นอย่างไร การจุดเตาในช่วง แรกๆนั้น เราจะต้องแยกแยะในเรื่องของไม้ฟืนเสียก่อนว่าไม้ฟืนจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม้ฟืนนั้นสำคัญที่สุดเลยที่เราจะนำมาจุด หรือว่านำมาทำเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนกับเตาเผาถ่านไร้ควันของเรา ถ้าเราไม่เตรียมมากพอหรือว่าไม้ฟืนเราอยู่ในลักษณะที่ เปียกชื้นอันนั้นก็จะเป็นปัญหา จำนวนของไม้ฟืนที่เรานำมาจุด ของเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นผมขอแนะนำไว้ว่าให้หาไว้จำนวนปริมาณมากๆไว้นะเราไม่จำเป็นต้องกะเกณฑ์ไปว่าเราใช้มากน้อยเท่าไหร่ แต่ถ้า เราหาได้เท่านั้นเท่านี้ผมก็จะบอกขนาดว่าจำนวนใช้มากเท่าไหร่ก็ใช้อยู่ประมาณ สามกระสอบปุ๋ยนะ ตัวนี้ให้หาไว้เท่านี้ครับแล้วก็จะมีไม้ค่อนข้างใหญ่หน่อยเสริมเข้าไปไม้ใหญ่นี่ในที่นี้ก็ประมาณสามนิ้ว นะอย่าให้เกินสี่นิ้วเพราะสี่นิ้ว ปากเตาเราแคบ เราก็วัดที่ปริมาณปากเตาของเรานะถ้าปากเตาเรากว้างเราก็หาไม้ขนาดใหญ่ได้ ไม้ขนาดใหญ่ก็จะมีประโยชน์สำหรับ ผู้ที่เผาชำนาญแล้วเกี่ยวกับ การเผาเตาฟืนหรือว่าจุดด้วยฟืน ตัวนี้ถ้าได้จุดนะนานหรือว่า ถ้าได้ติดแล้วเราก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องป้อนฟืนบ่อย อันนี้สำหรับ ผู้ที่เคยใช้มาแล้วแต่ว่าไม้ฟืนเล็กนั้นเราก็จะต้องมีไว้เพราะว่าจะใส่ควบคู่กันไป นะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยในเรื่องของขนาดของไม้ฟืน ต่อมาหลังจากที่ เราจุดเตาแล้ว เราจะรู้ขั้นตอน สิ่งสำคัญก็คือ การเผาไหม้หรือขบวนการขั้นตอนต่างๆเกี่ยวกับ เตาเผาถ่านไร้ควันนั้นทำเป็นอย่างไรบ้างนะ จุดเตาเราจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในการไหม้ไม้ฟืนเล็ก หลังจากนั้น เราก็นับไปประมาณ สองชั่วโมงนะช่วงเผาไหม้ แล้วก็จะเกิดแรงดัน แรงดันในที่นี้เราจะสังเกตได้จาก ฝาเตาของเรา นะ จะมี ควันแผ่วๆออกมา หรือว่าพุ่งเร็วๆขึ้นมานะพุ่งแรงๆ ดันขึ้นมา อันนั้นเราจะมองเห็นด้วยสายตาเปล่าได้ ผลที่ตามมาก็คือเราจะสังเกตที่ท่อแกนกลางของเรา ก็จะมีเปลวไฟที่แรงขึ้น เสียงก็มี ดังมากขึ้นแบบนี้อันนั้นก็คือ ควันออกมาแล้ว ผมได้บอกบ่อยๆว่าเป็นควันบ้าเป็นช่วงเผาไหม้นะตัวนี้ควันตัวนี้จะมีประโยชน์ ประโยชน์ในการที่ เราจุดเตาด้วยฟืน จะช่วยในการเผาไหม้ที่รุนแรงขึ้น ในท่อแกนกลางสังเกตได้ที่เปลวไฟที่ลุก ขึ้นมาในท่อแกนกลางตัวนี้จะสังเกตได้ ครับ แล้วก็เสียงก็จะดัง ช่วงการปฏิบัติ ก็จะเบาฟืนลงบ้าง นะไม่เร่งฟืนเหมือนกับช่วงแรกๆนะตัวนี้ก็ใส่ประมาณสัก สองสาม ท่อน ถ้าเราใส่มาก ถ่านหรือว่าเท่าถ่านอาจจะอุดตันที่ บริเวณเตาของเราได้ แต่ตัวนี้ก็จะให้สังเกตได้ที่ ความแรงของท่อแกนกลางนะ ให้ประมวลผลตัวนั้นถ้าอ่อนเราก็ใส่ฟืนเข้าไป เพิ่มที่ข้างบนด้วยก็ได้ แต่สิ่งสำคัญ อย่าสับสนหรือว่าอย่าเข้าใจว่าไม้คายแก๊ส ส่วนหนึ่งที่ผมเคยได้บอกไปแล้วจาก คลิปที่แล้วก็คือ ช่วงนี้ จะเป็นช่วงเผาไหม้แรงดัน หรือเผาไหม้ควัน อีกอย่าง จากความรู้จาก เอฟ ซี ก็เป็นไม้คายแก๊สเช่นกัน แต่ เป็นไม้คายแก๊สจากเปลือกไม้หรือว่า จาก เนื้อไม้ภายนอกไม่ถึงแก่นกลางนั่นเอง หรือแม้แต่ไม้เล็ก นะที่เราใส่เข้าไปก็จะมีไม้เล็กไม้ใหญ่ผสมผสานกันไป นะตัวนี้ก็จะคายแก๊สออกมาก่อน เพราะว่าอะไร เมื่อไม้เล็กหรือว่าเปลือกไม้นั้นก็จะโดนความร้อนแล้วก็จะไหม้ง่ายแล้วก็จะคายแก๊สออกมา ตัวนี้แหละ นะ ที่ผมบอกว่าการเผาไหม้แรงดัน นะ ถูกต้องเหมือนกัน การคายแก๊สของไม้ก็ถูกต้องเหมือนกัน แต่เวลาเราไม่มีประสบการณ์หรือว่ามือใหม่ที่เผามา หรือว่าได้เตามาใหม่ๆนั้นก็จะสับสนในเรื่องนี้มากเลยว่าไม้คายแก๊สนะ ก็คิดว่า ไล่แก๊สเลยเมื่อเห็นแบบนี้นะสองชั่วโมงแล้วเสียงดังด้วย พอไล่แก๊สไป นะ ก็พุ่งเหมือนเดิมครับ แต่จะมีปัญหา เนื่องจาก เปลือกไม้หรือว่า เปลือกไม้ชั้นนอกเนื้อไม้ชั้นนอกได้ไหม้ไปก็จะหยุดชะงักทันทีเพราะว่าความร้อนไม่พอ การไล่แก๊สนั้นแตกต่างจากการเผาไหม้ครับ เพราะว่าเราโยนฟืนเข้าไปแล้วก็ทิ้งช่วงนะ แต่ถ้าเราจุดเตาไปเรื่อยๆหรือว่าเร่งไฟที่ก้นเตา ไฟตัวนี้จะสม่ำเสมอแล้วก็รุนแรง ผิดจากการไล่แก๊ส นะ อันนี้ขอฝากไว้ด้วยว่าให้เราแยกแยะดีๆนะช่วงนี้ ต่อมาหลังจากที่ การเผาไหม้แรงดันแล้ว นะ เมื่อ ผู้ที่เผาถ่านใหม่ๆก็จะสับสน แก๊สตัวนี้แหละหรือว่าการเผาไหม้ตัวนี้แหละจะทำให้เราเผาผิดหวังมากเลยเมื่อเวลาเราเปิดเตาออกมาไม้ก็จะเหลือ เหลือค่อนข้างมากด้วยครับ ผมจึงขอแนะนำไว้ว่า ถ้าดูเวลาแล้วประมาณสองชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่แน่นอนขอให้เราจุดไฟให้แรงๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆตัวนี้ พอ จุดไฟไปอีกสองชั่วโมงนะจำให้ดีช่วงแรกสองชั่วโมง เผาไหม้แรงดัน ช่วงที่สองจุดไปอีกสองชั่วโมง ตัวนี้แหละ หรือว่าลำดับต่อไปนี้แหละก็คือไม้คายแก๊สครับ ไม้คายแก๊สนั้นเราจะสังเกตได้ง่ายมากเลย เสียงจะดัง แล้วก็เปลวแก๊สที่พุ่งขึ้นมาท่อแกนกลางนั้นจะใหญ่ แล้วก็รุนแรง แล้วก็จะเสถียร พุ่งขึ้นมานะ จะแตกต่างกันกับช่วงที่ผมพูดมา อันนี้ก็คือไม้คายแก๊สจริงๆแล้วหรือว่าไม้คายแก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการปฏิบัติ ฟืนด้านล่าง ถ้าเราดึงออก แก๊สตัวนี้จะไม่วูบไม่ดับ แต่ถ้าช่วงที่ผ่านมาถ้าเราดึงฟืนออก ก็จะวูบทันที อันนี้แหละที่ข้อเปรียบเทียบหรือว่าข้อพิสูจน์ว่าเราจะทำอย่างไรให้แยกแยะให้ออก นะตัวนี้ ถ้าเราทำอย่าง ที่ผมบอก ถ้าไม้คายแก๊สจริงๆไม่มีวันดับครับปล่อยเลยเราไม่ต้องเพิ่มฟืนที่ใต้เตานะ ปิด ตัวนี้ วิธีการปฏิบัติ เราก็ปล่อยให้ไม้คายแก๊ส คายแก๊สไปเรื่อยๆจนครบสามชั่วโมง ครบสามชั่วโมงนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยไม้ในถังของเราอีกเช่นเคย ถ้าเราใส่ไม้ไม่เต็มอัดไม่แน่น การคายแก๊สของ ไม้ ก็จะสั้นลง ประมาณสองชั่วโมงเศษ ถึงสามชั่วโมง แต่ของผมนั้น อัดไม้เต็มที่ใส่ไม้เต็มเตาอัดแน่นที่สุดเท่าที่จะอัดได้ ก็จะคายแก๊สอยู่สามชั่วโมงขึ้นไปแต่ไม่ถึงสี่ครับนะ ตัวนี้ จะอยู่ในราวนี้ ครับ ผลหรือว่าผลพวงที่ได้รับก็คือถ้าเราอัดไม้ไม่เต็มถังคายแก๊สสั้นก็จะได้ถ่านน้อยลง แต่ถ้าเราอัดไม้เยอะใส่ปริมาณเต็มที่ใส่ใจ ในการลำเลียงไม้เราก็จะได้ถ่านตามจำนวนที่ผมเคยได้ประจำก็คือสามกระสอบครึ่ง ตัวนี้แหละ คือข้อแตกต่าง ในส่วนการเผาไหม้นั้น ถ้าคนที่เผาเป็นหรือว่าเผาชำนาญก็จะไม่มี ผลเท่าไหร่เกี่ยวกับการใส่ไม้เต็มไม่เต็มนะ แต่ถ้ามือใหม่นั้นผมก็ขอแนะนำว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะ ใส่สักครึ่งเตาก็ได้นะ เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ ศึกษาง่ายเผาง่ายไม้คายแก๊สเร็วตัวนี้จะช่วยได้ก็คือเทคนิค อย่างหนึ่งเกี่ยวกับ การเผาไหม้ที่ง่ายแล้วก็สำเร็จนะ ลองทำดูครับเมื่อเราได้เตามาใหม่ๆเราไม่ต้องใส่ไม้เต็มเราไม่ต้องไป ไปปฏิบัติตามที่ผมพูดมา เราตัดเป็นท่อนเล็กๆๆๆใส่ไม้แห้งลงไปชิ้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใส่ลงไปแค่ครึ่งถังก็พอครับ แล้วเราเผาก่อน พอเราเผาสำเร็จในครั้งนี้ ได้ถ่านไหม้หมด ต่อไปเราก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไว้ก็คือทำตามขั้นตอน ที่ถูกต้อง อันนี้แหละที่เทคนิคที่สอดแทรกเข้ามา ต่อมาเมื่อไม้คายแก๊สหรือว่าไม้คายแก๊สกินเวลาไปแล้วสามชั่วโมงเศษๆ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอน การไล่แก๊ส การไล่แก๊สนั้นจะสังเกตได้จาก เมื่อเปลวแก๊สพุ่งขึ้น แรงๆ ก็จะอ่อนตัวลงมา อ่อนตัวลงมาในที่นี้ก็คือ จะมีเพียงครึ่งเดียวของ การคายแก๊สเต็มที่ แล้วก็จะไม่รุนแรง แต่สิ่งที่สม่ำเสมอก็คือเสียง เสียงก็จะดังกังวานเหมือนเดิมตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไม้ ผมจึงขอแนะนำว่าไม้เราอย่าใส่ไม้ใหญ่ ให้ใส่ประมาณ นิ้วหนึ่ง ดีที่สุดเลย ใส่ลงไปในท่อแกนกลาง อันนี้ก็คือการไล่แก๊ส เมื่อเราใส่ไม้ไปชิ้นแรก แก๊สที่พุ่งออกมา ก็จะไหม้ไม้ฟืนที่เราทิ้งลงไป เกิดลูกไฟขึ้นมา ทำแบบนี้ อยู่ประมาณชั่วโมงเศษ แก๊ส หรือว่าการไล่แก๊สช่วงสุดท้ายก็จะมาถึง ตัวนี้ การไล่แก๊สนั้นมีอยู่สองวิธีก็คือจุด ไม้ฟืนใต้เตาแล้วก็ไล่ที่ท่อแกนกลาง แต่ส่วนมากผมจะไม่ใช้วิธีการจุดใต้เตา ก็จะใช้วิธีการ หย่อนฟืนลงที่ ท่อแก๊สหรือว่าท่อแกนกลาง เพราะว่า ผมจะทนุถนอมก้นเตาเป็นพิเศษตัวนี้ จะไล่แก๊สส่วนมากก็จะไล่ที่ท่อแกนกลางครับ ต่อมาเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องสำคัญหรือว่าประเด็นสำคัญที่ทำให้ไม้เหลือก้นเตา สาเหตุที่ไม้เหลือก้นเตาประจำก็คือเราไม่ได้ไล่แก๊ส หรือว่าการไล่แก๊สไม่สุดนั่นเอง ตัวนี้ ถ้าการไล่แก๊สไม่สุดก็คือให้เราฟังเสียงครับ การฟังเสียงนั้นจะสังเกตได้ว่าการคายแก๊สของไม้นั้นเสียงจะดัง แต่พอเราไล่ไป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 จนสุด เสียงก็จะหาย ตัวนี้แหละก็คือเป็นการวัดเกณฑ์เกี่ยวกับ ไม้ไหม้หมดแล้วครับ แล้วก็ดูเวล่ำเวลาด้วยว่าเราไล่นานเท่าไหร่ ควบคู่กันไป แล้วเราก็มาสังเกตที่เราใส่ไม้ฟืนลงไป เปลวไฟก็จะพุ่งขึ้นมาพร้อมกับควัน ตัวนี้คือการ ไล่แก๊สระยะสุดท้ายหรือว่าไล่แก๊สสิ้นสุดแล้วครับ สังเกตง่ายๆ ฟังเสียง ดูจากควันที่ผสมออกมา จากการเผาไหม้ไม้ฟืนตัวนี้ นั่นแหละครับ อันนี้คือปัจจัยสำคัญหรือว่าหัวข้อขั้นตอนสำคัญเกี่ยวกับ การ เผาอย่างไร ให้ไม้สุกให้หมด ตัวนี้สำคัญมาก ทำตามขั้นตอนนี้นะ ครับ สิ่งที่ผมพูดมาถ้าขาดเหลือตกบกพร่องอะไร ก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมที่มีความชำนาญเกี่ยวกับ การเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควัน คอมเมนต์เข้ามาครับนะ เพื่อที่จะ ให้ประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมหรือว่าเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้รับความรู้ นะหรือว่าท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี มีสิ่งแปลกใหม่ หรือว่าทำนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันหรือว่า เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมเข้ามาผมก็จะได้มาทำคลิป สิ่งเหล่านี้ หรือว่าที่ผมพูดออกมา ก็จากประสบการณ์บ้าง จากเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี จากท่านผู้ชมนะ พูดคุยกันหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจท้ายคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ